ส่วนกลางไม่ต้องเยอะเน้นที่จำเป็นพอ เพราะว่าที่นี่เราเน้นผ่อนถูก กับที่นี่เลยคอนโดลุมพินีวิลล์อ่อนนุช สี่สิบหก ค่าส่วนกลางเพียงตารางเมตรละ สามสิบ บาท มีทั้งที่จอดรถใต้อาคาร ฟิตเนส ห้องอ่านหนังสือที่ work from home ได้เลย ข้างนอกยังปังขนาดนี้เดี๋ยวจะพามาดูด้านใน กับที่นี่เลยคอนโดลุมพินีอ่อนนุช สี่สิบหก มีถึง สอง ขนาด ขนาด ยี่สิบสาม ตารางเมตร และ ยี่สิบหก ตารางเมตร ส่วนห้องที่เราอยู่นี้คือห้องขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร แบ่งออกเป็นโซนห้องนั่งเล่นและโซนห้องนอน สวยๆ แบบนี้เลย ห้องนี้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งห้อง ทั้งพื้นและผนังสีโทนสบายตาดูได้เลยไม่มีเบื่อ มีครบทั้งที่จอดรถฟิตเนสสวนมานั่งทำงานชิลๆ work from home ได้เลย มีห้องอเนกประสงค์พร้อมใช้งาน มีระบบรักษาความปลอดภัย พี่รปภดูแลกล้อง ซี ซี ที วี ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังมีคีย์การ์ดเข้าออกตึกด้วยนะ ส่วนกลางที่ว่าถูกแล้วราคาผ่อนที่เนี่ยถูกกว่าอีก เพราะว่าผ่อนเพียงเดือนละ หก ใบเทาเท่านั้น ใครที่พร้อมจะเป็นเจ้าของห้องนี้แล้ว ทักหาเราเพจ Condostory ได้เลยนะ